สถานที่ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของซูซูกิได้ดีที่สุดก็คือ พิพิธภัณฑ์นั่นเองฮะ Suzuki History Museum นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ ตอนนี้เราถึงสถานีฮามามัตสึที่เรียบร้อยนะครับ ภายในสถานีรถไฟก็นี่ฮะต้อนรับเราด้วยนี่เลยฮะ สำหรับ Suzuki History Museum นะครับ อยู่บริเวณชั้น 3 ของ Suzuki Plaza ก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานใหญ่ที่ฮามามัตสึนั่นแหละฮะ บรรยากาศก็นี่ feel เป็นญี่ปุ่นโบราณเลยครับ ด้านหน้าทางเข้า และต้อนรับเราโดยมิชิโอะซูซูกิครับ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ซูซูกิ นี่เลยฮะ ก็มีอนุสาวรีย์เล็กๆอยู่ด้านหน้า และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์ซูซูกิ เริ่มจากเครื่องทอผ้าครับ นี่ เห็นได้จากบนโบรชัวร์ครับ เอาเครื่องทอผ้าไว้บนปกเลย ในส่วนพื้นที่จัดแสดงครับ ก็เป็นเรื่องราวในช่วงเวลาต่างๆของแบรนด์ซูซูกินะฮะ ที่เริ่มจากการผลิตเครื่องทอผ้าและตั้งบริษัทได้ในนาม Suzuki Loom Manufacturing Company อันเป็นต้นกำเนิดและต่อยอดมาถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ในยุคปัจจุบันครับ ก็จะแสดงถึงเครื่องจักรเครื่องทอผ้าในช่วงเวลาดังกล่าว อันเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ซูซูกิครับ หลังจากนั้นนะครับมิชิโอะซูซูกิก็ได้ต่อยอดความสำเร็จด้วยผลิตภัณฑ์แรกที่เป็นยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ครับ ก็คือ Power Free ก็เป็นจักรยานนะฮะติดตั้งเครื่องยนต์ 2 สูบ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในช่วงเวลาดังกล่าวครับ และก็มาพร้อมการตอบรับที่ยอดเยี่ยมเลย ส่งผลให้บริษัทเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะก้าวข้ามอุตสาหกรรมในด้านเครื่องทอมาสู่ด้านยานยนต์ และเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Suzuki Motor ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะฮะ ก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งยุคของแบรนด์ซูซูกินะครับ หลังการเปิดตัว รถยนต์นั่งขนาดเล็กรุ่นแรกของแบรนด์นั่นก็คือซูซูไลท์ครับ ก็เป็นความทะเยอทะยานของมิชิโอะซูซูกินะครับ ในการสร้างการเติบโตแล้วก็ช่วงชิงพื้นที่ในตลาดนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าว ก็เป็นช่วงเวลาที่ รถยนต์นั่งขนาดเล็กนะครับ ราคาจับต้องเข้าถึงได้ง่าย เป็น ทางเลือกที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคนะครับ โดยการตอบรับที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ก็แบรนด์ซูซูกิก็เสริมทัพด้วยทางเลือกใหม่ๆในตลาดอย่างต่อเนื่องนะฮะ นี่ก็จะเป็นส่วนจัดแสดงของ Suzulight รถรุ่นแรกของซูซูกิในตลาดนะครับ ผ่านช่วงเริ่มต้นของแบรนด์ในยุค 1950 นะครับ เข้าสู่อีกทศวรรษใหม่ครับ ซูซูกิก็เปิดตัว Suzuki Carry ครับ รถกระบะ ขนาดเล็กครับ นี่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมฮะ ก็สร้างการเติบโตและสร้างการจดจำให้ของแบรนด์ซูซูกิ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในส่วนของรถยนต์นั่งขนาดเล็กก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ โดย Suzuki Fronte เนี่ยนะครับ รถสำหรับครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภค แล้วก็ มีส่วนในการสร้างความเติบโตให้แบรนด์ Suzuki นะครับ โดย Suzuki Fronte 360 SS นะครับ ก็เติมเต็มภาพลักษณ์ รวมถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของรถรุ่นดังกล่าวครับ โดย Suzuki เนี่ยได้ส่ง รถ 2 คันไปทดสอบสมรรถนะบนเส้นทางในประเทศอิตาลีครับ บนระยะทางกว่า 750 กิโลเมตรครับ เพื่อโชว์สมรรถนะแล้วก็ศักยภาพของรถยนต์นั่งขนาดเล็กในตลาดภายใต้แบรนด์ Suzuki ฮะ รู้หรือเปล่าครับว่า Suzuki เนี่ยมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาตั้งแต่ยุค 70 แล้วนะครับ และนี่ก็คือ Suzuki Carry ครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่าง Suzuki และก็ค่ายแบตเตอรี่อย่าง Yuasa นะฮะ ก็รถรุ่นดังกล่าวเนี่ย ใช้งานในงาน Japan World Expo ในปี 1970 ที่โอซาก้านะครับ โดยรถรุ่นนี้สร้างขึ้นจากพื้นฐานของรถตู้ Suzuki Carry Van นะฮะ มาติดตั้งระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านั่นก็คือมอเตอร์แล้วครับ ก็แสดงถึงวิสัยทัศน์และก็มุมมองของค่ายผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่นอย่างซูซูกิในช่วงเวลาดังกล่าวฮะ นอกจากนี้ครับยังมีรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจนครับ ก็มีจอดโชว์ที่พิพิธภัณฑ์นี้ด้วยเช่นกันครับสำหรับอีกหนึ่งแนวคิดในการสร้างทางเลือกพลังงานใหม่ๆให้กับตลาดฮะ ในช่วงยุค 70 ก็ยังเป็นต้นกำเนิดของรถยนต์อเนกประสงค์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ อย่าง Suzuki Jimny ฮะ ก็เกิดขึ้นในยุค 1970 ด้วยเช่นกันครับสำหรับหนึ่งในแบรนด์ไอคอนของค่าย Suzuki ที่ได้รับความนิยมจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันฮะ และเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆในประเทศไทยครับ หลังจากที่ Suzuki Motor เอาเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการฮะ Suzuki ยังคงให้ความสำคัญกับตลาดรถยนต์นั่งขนาดเล็กนะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ อย่างในภาพนี้ก็คือ Suzuki Alto ครับ รวมถึงนี่ฮะ Mighty Boy ครับ ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างรถยนต์นั่งแล้วก็รถบรรทุกครับ ก็คือเป็นรถกระบะขนาดเล็กครับ ซึ่งสามารถบรรทุกของได้หนักถึง 20 กิโลเลยนะฮะ Suzuki Swift ครับ อีกหนึ่ง key man ในความสำเร็จของแบรนด์ Suzuki ครับ หลังจากที่เดินหน้าเก็บเกี่ยวยอดขายให้กับแบรนด์ได้อย่างต่อเนื่องทั้งในระดับโลกรวมถึงในประเทศไทยครับ ก็ยังสามารถสร้างชื่อให้กับแบรนด์ในฐานะ Car of the Year ของประเทศญี่ปุ่นในปี 2006 ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะครับในพื้นที่จัดแสดงบริเวณชั้น 3 ของ Suzuki Plaza ครับก็จะประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆครับทั้งในประเภท 2 ล้อหรือรถจักรยานยนต์นั่นแหละครับก็มีหลากรุ่นหลายสไตล์เลย ซึ่งล้วนแล้วมีความสำคัญในการสร้างแบรนด์ให้มีความแข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โดยรถแต่ละรุ่นก็เล่าถึงการเดินทางในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปนะฮะ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดรวมถึงความพยายามของซูซูกินะครับที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขุมพลังเครื่องยนต์ครับที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆฮะ หรือตอบสนองความต้องการของลูกค้าในยุคปัจจุบันด้วยนะครับ generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นแหละครับ สำหรับ Suzuki History Museum นะครับไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวเฉพาะความเป็นมาของแบรนด์ Suzuki ในอดีตนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงแนวคิดในการตอบสนองการเดินทางสำหรับอนาคตด้วยเช่นกัน สำหรับแฟนๆ Suzuki หรือผู้ที่สนใจนะครับ สามารถมาเยี่ยมชม Suzuki History Museum ได้ฟรีนะครับ ทุกวันเลย ปิดแค่วันจันทร์วันเดียวครับ ก็ตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทที่ฮามามัตสึนั่นแหละครับ มาได้ไม่ยาก ก็มาเดินเล่นกันได้เพลินๆครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ